ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอน้อมน้อมเดี่ยวองค์พระสัทธาพระสัพพยูเจ้า ผู้และลูกแจ้งโลกผู้ข้ามพ้นในจวตาสงสาร พระพุทธองค์ข้ามฝั่งแล้วถึงพระนิพพานข้าพเจ้าขอน้อมน้อมแด่พระธรรมคำสั่งและคำสอนพระศาสดาข้าพเจ้าขอน้อมน้อม นมัสการแด่พระอริยสงฆ์ สมุติสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ข้าพเจ้าขออาราธนาพระบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เชิญเสด็จลงมาประทับบนศีรษะเหนือเกล้ากระหม่อมข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าขอเชิญองค์พระพรหม เชิญเสด็จลงมาประทับบ่าเบื้องซ้ายข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าขอเชิญองค์พระนารายณ์ เชิญเสด็จลงมาประทับบ่าเบื้องขวาข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอเชิญท้าว สักกมหาเทวราช เชิญเสด็จลงมาประทับบน หน้าผากข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าขอเชิญองค์พระเมฆคงคา จงมาเป็นน้ำลายข้าพเจ้าขอเชิญพระพายจงมาเป็นลมปาก ข้าพเจ้าขอเชิญพระยานาค มาเป็นสร้อยสังวาลข้าพเจ้าขอเชิญพระการมาเป็นกล่องดวงใจผู้ใดมันใดผีใด เข็นใดจะมาตีโพยลูกหลานในคราวครั้งนี้ขอให้ข้าพเจ้าทั้งสามทั้งสี่มีชนะศัตรูทั้งผอง ขอให้ศัตรูทั้งผองพ่ายแพ้อัปราชัยจากข้าพเจ้าไป ขอให้ข้าพเจ้ามีศาสนะคู่อริทั้งผองพูดผีปีศาจทั้งผองย่ำยีตีโพยลูกหลานทั้งสี่ในคราวครั้งนี้ด้วยเถิด สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยตถาคโตสิทธิเตโชชัยโยนิจัง สิทธิลาภุนิรันตรังสัพพะกัมมังสัพพะสิทธิภวันตุเต อาหังกายวาจาจิตังนะมามิหัง นมัสกลังคูลุอุปสาอาจริยคุณัง เอติยันตุนมัสกลังเอติยันตุอราธนานัง ทิพคถาวิชายันติเวสีสาสุสามิมติสัสสัมตุวติสาพุทโธนปฏิโสเมวติสัสสมตุติสัสสมตุสาพุทโธนปฏิโสเมสวติสัสสวยวสุอมตุสัมมทายามหาบารมียัง สัมมาสัมพุทโธเวติสาตุตมติสาตุมตุเนสาพุทโธเมมิเตสัมมทามาทายะมามากายวาจาจิตังอหังวันทามินะ กุกูสันโธโมโกนาคมโนพุทธกัสสโปทาโคธโมยะเสริเมตุปัญจพุทธานามามิหังเอเตวสุสาธมิติวติสาพุทโธนามิมติสัสมทาวติสัสมตาอมเตสัมมตุรัตนานามหมตุสมทายะเมวาตุสสัจมิติวิติสัมมทายตุสัสมุวสาภูปานมสุสามิติวิติสัมมทายะเมเตสุสาธมิติมติวิติสาพุทโธนปฏิสัสสมทาวเสสัสมตุสาโมโสมะสาสมทาวตุสมทายะเมสัมมตุติสัมมทายะมมตุสุสัมมทายะเมวติสมทัสสะบารมีทัสสะปปารมีทัสสะปรมัตถปารมีตถาคโต ญาณมคมังวัตถุสุสมิติวิติสัมมติสัสสมโตริสาสัพพุโทมันเทสัสสมทายะอามาเตเสสวัตถุสะเพปะเทสัสสมถามวติสมทาระบารมียังมติสมทายะ ข้าพเจ้าขอรัตนา พระมหาโพธิสัตว์ผู้สร้างบารมี ยิ่งใหญ่ไพศาล เหมือนน้ำมหาสมุทรทั้งสี่เหมือนแผ่นดินเหมือนท้องฟ้า หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปู่สมเด็จโตพระสีหลวงพ่อปานวัดบรรณกบริสุทธิ์เอเตสัสมทาวะตุสุสมโทยะข้าพเจ้าขอและบารมีโพธิสัตว์ยังมีชีวิตอยู่หลวงปู่ไพบุญ สุมังคโลเอเตยะสุสมทายมหาโพธิสัตว์หลวงปู่จามเอตาสมทายมติสัสมตุมติสมทายมโตเอเตสมทาวทายะข้าพเจ้าขอและบารมีมหาโพธิสัตว์ พระอาจารย์มหาวิจูลปิยพานีวัดประปังศรีดา พระอาจารย์หนูศิวิสโย วัดป่าพุทธโมก บ้านนาเดือมหาพุทธิสัตว์โตเวติสะสมตามามติสัสมิติวิติสะพุทโธนะปะตุสุสัตติมิติมิติเมตามะตสัสมามิมติมาลมิตาวะตุสมัสสังรัสสมาพุทธิสัตว์ อนาคโตเวเตสมทายปกาเสติสามาสัมโตวาตาสัสมิติวิติสะมิติสัทธมติสัสมทายะเวเนยสะโตมะเตมะตาลสะติวิติวิสาพุทโธนะปติเมมะนิเมมะนานามาสุสัตมตุริสะอิสวสุสุสาติเวตาคลสะกุกติตาตุตาปะปตุสมทายะมหามริมิยังเอเตสมทายะ ข้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้น้อยบารมี เป็นผู้ยังไม่ได้ฌาน เป็นผู้ยังไม่ได้ญาณ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าผู้น้อยบารมีขอและแต่บารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของข้า มีองค์พระสัทธาพระสมณเจ้าบรมครูตลอดถึง ครูบาอาจารย์ทุกๆท่านผู้บารมีบารมีเอเตสุรัตนังวะโตมา เซินมาประทับบนวัตถุมงคลแห่งนี้อิมวัตถุโสสามะเตสมทายะ มังคลานิวัตถุยังมังคลานิวัตถุยังเตเสสมทายะ วัตถุเป็นมงคล ขอเชิญ พระบารมีพระรัตนตรัยขอเชิญบารมีพุทธิสัตว์ขอเชิญบารมีพระพุทธเจ้าขอเชิญบารมีพระวิครูบาอาจารย์ตลอดถึงพระครูขี้หอมพลเสม็ดเอเตสะสหุติตมาเทระวัตุสัสมทายะเมเมมหาพุทธิสัตว์สีทัตโตนามะวตุสมทายะมหาบารมีปู่สีทัต ปุญญคโมสวนมาโจวติสัทธมตุวิติสะพระมหาพุทธิสัตว์ธรรมติสะสมุตุสะสัสสะติสะสัสสะมมาตุเสนมาประทับบนวัตถุมงคลแห่งนี้เพื่อลูกหลานได้เอาไปพกติดตัวเป็นสิริมงคลขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงขอให้แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุทั้งหลายขอให้แคล้วคลาดจากศัตรูหมู่มารบุคคลใดก็ตามได้พกวัตถุมงคลอันวิเศษเหล่านี้ ขอให้อย่าตายด้วยน้ำอย่าตายด้วยลมอย่าตายด้วยไฟอย่าตายด้วยเศษอย่าตายด้วยเศษแก้ว อย่าตายด้วยอุบัติเหตุต่างๆ เมเตสมทายะมามา เว้นจากบทกรรม เว้นจากอายุชรา เอเตสะโตตุสะมุมติสะสมาวติสะสมิติวิติสามามาตุโสสะอมติสะสมิติวิติสะภาพาพาทาภาเปโตสะกลวติกาปะโตโตกาติปาติโกตากาปติสัตโกตามิติสะสมุติวิสะพุทโธนปติสะสะตมุทายะบามาตุสะสมิติวิติสมติวิติสะทายะ กระเป๋าเงินกระเป๋าทอง กระเป๋าพี่กระเป๋าน้อง กระเป๋าตากระเป๋ายาย กระเป๋าร่ำกระเป๋ารวย กระเป๋าปลดหนี้ปลดสิน กระเป๋าเงินกระเป๋าทอง กระเป๋ามั่งมีสีสุข เอติสะสมทายะมามา มาเจ้าสีตาเงินไหลมา มาตัวพระเจ้าสีตา เฮเฮเฮ สัพพทายเฮเงินเข้ามา ฮาฮาเงินเข้ามา อาวตุโสสะสมทายะ กระเป๋าเงินกระเป๋าทอง กระเป๋าของตากระเป๋าของยาย กระเป๋าของลุง กระเป๋าของป้า กระเป๋าของพี่สาว กระเป๋าของพี่ชาย กระเป๋าของน้องสาว กระเป๋าของน้องชาย กระเป๋าของลูกสาวลูกชาย เวเตสะสมทายะ กระเป๋าเงินกระเป๋าทอง กระเป๋าเรียกเงิน กระเป๋าเรียกทอง กระเป๋าเรียกข้าวของมา มาโตโสสมทายะ มีเงินอย่าได้ขาดสายวะโตโส มีเงินอย่าได้ขาดมือ เมติสมทายะ ขอให้ไหลเหมือนน้ำมหาสมุทรทั้งสี่ อิวิติสามตุสมทายะ ขอให้เงินไหลมาเหมือนหาฝนตกเดือนหกไหลมา ไม่หยุดยั้ง เมติสมทายะ มีไม่ขาดเขิน อย่าได้บกเป็นหาน อย่าได้ขาดเป็นวัง เหมือนน้ำซึมสมิสามิ วิติสะตุสะปะปะตุสะมะตุสะภาปะตุโตตะไทเตมติสมทายะ กระเป๋าเงินกระเป๋าทอง กระเป๋าร่ำกระเป๋ารวย กระเป๋าปลดหนี้ กระเป๋าปลดสิน กระเป๋าปลดทุกๆ อย่าง กระเป๋าปลดหนี้ เมเตสมทาวะตุโสตะตะมะมะตุสมทายะ มามาโซโซ กระเป๋าพ่อกระเป๋าแม่ กระเป๋าตากระเป๋ายาย กระเป๋าพี่กระเป๋าน้อง กระเป๋าน้องชาย กระเป๋าน้องหญิง กระเป๋าลูกชาย กระเป๋าลูกหญิง กระเป๋าหลานชาย กระเป๋าหลานหญิง เอติสะสมทาวะตุโสสมทายะมามา โอมละรวยมหาละรวย ละรวยเงินละรวยทองไหลนองมาสู่กูคนเดียว เงินทองนี่บวกเป็นหา อย่าได้ขาดเป็นวัง เหมือนน้ำซึมสมิสามิ วิติสาตุติสัมปจิตสามิ สัมปติสามิ เมเมเตสัมปติชามิ สัมปติชามิ สัมปจิตสามิ สัมปติชามิ สัมปติสามิ เวติสะ อมตุสะมามาโนโตอิมามาตาสะปติสะสมะ กระเป๋าเงินกระเป๋าทอง กระเป๋าน้องกระเป๋าพี่ กระเป๋าเงินกระเป๋าเศรษฐี กระเป๋ามั่งมีสีสุข โอมสวาหะ สุสามาเตสะสะธมิติวิติสะ พุทโธนะปฏิโสเมสารวตุสะสมทายะเมมะตุสุสะ อมตุสะธมิติวิติสะ พุทโธนะปฏิโสมทายะปะมา พุทธคุณเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมข้าพเจ้าทั้งหลาย วัตถุมงคลนี้เป็นรูปของพระพุทธเจ้า เป็นโลกของพระศาสดาเป็นตัวเตียงพระศาสดาเยวตุสุสาสวิติสาพุทโธนมาตาข้าพเจ้ายกเหนือหัวเสียนเก้าวาสุติติติวิติสาพุทธาภาพาทาตาทาติตาตะละตาตะละสาตวิติสาตมุติสาเตญมสาอมติสัตสัมตุติสาชิจวติสาทุเนสาพุสุสัตมิติวิติทายะวัตถุมงคลมะมาโตสุมังคลาวะโตสุสัมมทายะสยตุภวังสัพพสัตตุวินัสติชัยตุภวังสัพพสัตตุปลาสยันติเมติสมะสยตุภวังสยมังคลานิสัพพชัยยะสัพพจุลาวินัสสันตุเมติสะสัตุวันติปะปะติสัตมิตินิมาอาสสลตาตละตาละติตละเตละตละตโลตมะมะโตเตละมติสักละมติวิติกรมตุกรมทาละมติกรมตาอามาสุสตละปสีมะมติสัจเยสัสละเสตวุจปะปะเตสัพพะสวุติสัพพะสิทธิมินิมิกาลิติสัมตุมุลสาธรรมสรมติชาวโนสะอสุสัสนะกปีเปปัตตปฏิวิเสบสปิปานัสสัตมุติวิติสาพุทุมนาปฏิสุมัทายะมามาวัตถุมังคลานิวิติสมติวัตถุมังคลานิวิติสสุสปิติสปุปติเสวิสีสปติสัสมทายะบุคคลใดก็ตามในพระวัตถุมงคลวิเศษนี้ ข้อที่หนึ่งป้องกันพูดผีปีศาจข้อที่สองป้องกันคุณไสยวิชามนต์ดำคนที่สามป้องกันศัตรูหมู่มารขั้นที่สี่ป้องกันอาวุธทั้งหลาย มาจากด้วยปืนไฟมาจากด้วยผ้าด้วยมีดด้วยอาวุธต่างๆมาทำร้ายตัวเราเราจะไม่ตายด้วยน้ำเราจะไม่ตายด้วยไฟเราจะไม่ตายด้วยลมจะไม่ตายด้วยดินเราจะไม่ตายด้วยค้อนเราจะไม่ตายด้วยหอกดาบเราแหลมเราจะไม่ตายด้วยประเทศเราจะไม่ตายด้วยอาวุธต่างๆนานาชนิดยังมาตายด้วยวิชามนต์ดำมะมาโตโสสมทายะพุทโธขอยมาป้องกันท่านาธัมโมขอยมาป้องกันท่านาสังโฆขอยมาป้องกันท่านาพระพรหมขอยมาป้องกันท่านา พระอินทร์ขอยมาป้องกันท่านา เทวดาขอยมาป้องกันท่านาพญาครุฑมาป้องกันท่านาพญานาคมาป้องกันท่านาวิสาวิสาพุสานาวติสะอมโสวิสะสมทายะวิสาภูทูเตสมทะกูลันตมหาเทวากูลันติวิติติกูลันวโตตุมลันติมิตินัสกามาติหามาติกุลันเตวิติสมทายะกุลันจามหาเทวาตุตุทีสะสสมทายะ ชื่อจริงของท่านชื่อว่ากูเวลัน ไทยมาตั้งชื่อเด้เวสะแปลว่าผู้มีมนต์สุวรรณะแปลว่าทองคำ ผู้มีเวทมนต์ และกายทองคำเวสสุวรรณนั้นสุวรรณแปลว่าทองคำ เวสะแปลว่าผู้มีเวทมนต์ มีร่างเป็นทองคำคนไทยตั้งแต่ว่าชื่อเดิมเป็นพันปีมา ชื่อของคนอินเดีย พญากุเวรัน กุเวโร ชื่อจริงๆและกุเวรันนี่อันไทยมาตั้งใส่ใหม่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย กุเวรันจากมาตุสมถะในวิชาในต่างจะบ่มีเวสสุวรรณเห็นเลย จะมีแบบกุเวรัน มาเลยเวสสุวรรณบ่มีเลยมันเป็นเพราะว่ากุเวรันเป็นชื่อของเดิมเป็นพันปีมานะ ที่คนอินเดีย สมัยนั้นเรียกนะ อายุ ชื่อบนตั้งนี่ 3,000 กว่าปีแล้วกูเวรันบางคนว่า พระพุทธเจ้าว่าพญากูเวโร พญากูเวน แต่ว่าคำเป็นอินเดียเขาเอิ้นว่าพญากูเวรันครับ อิติสะสมุโทมะตีกูเวลัญจมหาเทวาสปีปีสามิติวิติสะปะเทอมตุสะอมตุสะสมิติวิเตกูเวลัญจะมะมะตุสมทายะเมเมมะตสะสมุตุสะพุทโธนปติโสมีตสะสมทายะมามาโตตุสมทายะมามาณสำเร็จเงินณสำเร็จทองณสำเร็จเข้าของณสำเร็จร่ำรวยณสำเร็จเมตตามหานิยมณสำเร็จการค้าขายณสำเร็จขายสิ่งใดก็ขอให้คล่องมะมาตาตาไทสมทามะโตโตมะมาเตเตมะโตโสสมทายะณสำเร็จเมตตาน้ำสำเร็จมหานิยมณสำเร็จร่ำรวยณสำเร็จปวดหนี้ปวดสินณโตโตณเตเตนะเมนะมานะเมมานะมหาเศรษฐีนะโมนะไปนะมานะไปนะมีนะมีนะวะโตโสสาธิมิติอากาลสิเทวติทัพพุติสมทายะสัพพพุทธาเมตตาสัพพธรรมาเมตตาสัพพสังฆาเมตตาสัพเพพรหมาเมตตาสัพโกจมาทวีเมตตาสัพเพเทวาเมตตาสัพเพ สุบรรณเมตตา สัพเพนาคาเมตตาพระนิเมตตาพระเมพุโสเมตตาพระเมนาโกเมตตาพระราชาโคเมตตาพระราชินีโคเมตตาราชากุมุโลเมตตาราชากุมุนีเมตตาพระนิธาเมตตาพระหินีเมตตามะตุตุปสิทธาเมตตาสัพเพสนาภูสนาเมตตาวะตุสมทายะโภคาโคเมตตาเมฆาโคเมตตาเจ้านายรักกูวะตุสุธรรมติสาปปติสัมมตุสมทายะเมเตสมทาวะตุสุนะหานะเฮนะโหนะโลลำเทปสุโกมาสีกาขอให้นั่งหัวเราะให้ดังสตังเข้ามานะหานะเฮนะโหนะโลลำเต้นปสุโกมาสีกาขอให้นั่ง หัวเราะให้ดังสตังเข้ามาวะตุสุสะทิวิติสัมมติสตังมาวะตุสมตสตังมาเมติสัตมุติสัสมุทายะนาสำเร็จเมตตาน้ำสลิดมหานิยมน้ำสลิดมหาเสน่ห์ค้าขายร่ำรวยอวติกูจะค้าขายสิ่งไหนก็ร่ำรวยที่นั้นกูขายที่ไหนก็ร่ำรวยที่นั้นมีมามันเสสสมิติวิสาพุทธุนมติสะอมตุสมทายะปปติเตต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 ตโปสสะปะตตปตุสัสมทายะมามตุสมทายะณสำเร็จณมหาเมตตาณสำเร็จณมหานิยมณสำเร็จค้าขายร่ำรวยณสำเร็จทำธุรกิจสิ่งใดอย่าได้เจ๊ง เจ๊งแปลว่าอย่างไร เจ๊งแปลว่าขาดทุนวะ
ขาดทุน
เฮงเด้
รวย
อวตุสมทายะ ทำธุรกิจสิ่งใดอย่าได้เจ๊งขอให้เฮงขอให้มาขอให้เฮียงขอให้มีเตสะสมทาวตุสสมติวิติสะพุทโธธรรมติเสสัทธมาทายะมามามะตุสัสมิวสามะมาเถค้าขายวัตถุสิ่งใดอย่าได้เจ๊งค้าขายวัตถุสิ่งใดขอให้เจ๋งวิติสาพุทโธนะมาตามาเตมะมาติสัสมตุวติสาพุทโธกาตาตาละสิเทวะกรมตาสัมติวิติสัมมุสัทธมติวิสาพุทโธนะปฏิสุเดวิติสมทายะขอองค์พระธาตุพนมรักษา ขอพระบารมีพระบรมสารีริกธาตุพระอุลังกธาตุของพระพุทธเจ้าเสด็จรักษาท่านทั้งสามทุกเมื่อมิติสะถติมิตุพระปาไตติอุลังกธาตุ มหา ปัทวิยังเมติสัมมทายะอุลังคธาตุสัมมาสัมพุทโธเอติสะสัมมทาวะตุสสัมมทายะมหาบารมีอนุภาเวนะสัพพะจุลาวินาสันตุวิติสะสัพพะปีสาบรินตุมัตุมัตตลิวิติสะสมุตุมติสะพุทโธปะปาปาปาตาปาปาติปาปาปาติปาปาโตโตปาปาติติปาปาเตติปาปาตาตาปาปาตาเตปาปาโตโตตาตาปาโตปะเตนะวสตาปะเตปาปาโตบิเบรสัพพิปาปาปาปนะสตปิปาปะนะสตปิปานะมุสุตปิปานะมุสินิปาปานะมุสินิปสะอมสุสัมมติวติสสมุตุวิสัพปุปานมตุสมทายะเมมตุสสมติบีติสสมทายะสาลิกาเมตตาสาลิกามหานิยมสาลิกาเมตตาศัตรูกลับมาเป็นมิตรคนเคยชังเรากลับมาเป็นมิตรคนเคยเกลียดเรากลับมาเป็นมิตร เมเมเตสัมมทายะมามาตาเตพระราชาโคเมตตาพระราชินีโคเมตตา พระราชกุมารโคเมตตาราชกุลีเมตตาอิถีโคเมตตาปุริโสโคเมตตาพ่อข้าหญิงโคเมตตาพ่อข้าชายเมตตาวานิชาเมตตาวนิโชเมตตาวะตุสเนวติสัมมทายะปุริโสเมตตาอิถีเมตตาวะตุสมะเสนาโคทาวินาสันติพระราชาโคทาวินาสันตุ ราชินีโคทาวินาสันตุเมมติสัสมทายะรวยรวยเมเมรวยรวยมามา รวยรวยตีตีรวยรวยสาสาสาละสาเตรวยวะติสมทายะกูจะรวยด้วยเงินกูจะรวยด้วยทองกูจะรวยเข้าของมีนามิมานะมีมานะมาตุมามามิมาสาลิกาเมตตาสาลิกามณิยมสาลิกาไกเงินสาลิกาไกทองสาลิกาเลี้ยงเงินสาลิกาเลี้ยงทองสาลิกาเรียกน้องสาลิกาเรียกพี่สาลิกาเรียกม้าคนดีสาลิกาเศรษฐีสาลิการ่ำรวยสาลิกาเศรษฐีสาลิกามั่งมีสาลิกาปลดหนี้ปลดสินมิติสมทายะ ศัตรูชังเรากลับมาเป็นมิตรคนเคยเกลียดเรากลับมาเป็นมิตรคนเคยรักเราเลี้ยขวยรักเรายิ้มยิ่งขึ้นไป มามาตุสมทายะลูกสาวของท่านมีคนรังเกียจมีคนชังขอให้กลับมาเป็นมิตร เมเตสมตาทาวตุสมทามะตุสุสมทายะเมเมอาสุสัทวิติสาพุทุมติสสมทายะวตุสมทายะกันหานิวะเตติกันหาโตโตพุทธังขอยมาบางบางท่านนามธัมมังขอยมาบางท่านนามสังฆังขอยมาบางท่านนามพุทธังขอยมาตันท่านนาธัมมังขอยมาตันท่านนาสังฆังขอยมาตันท่านนาปิตาทัพละนะจงโงโมจังงังนาจังงมุยนะโมตันตินะติตันโตโตโตแต่สมทายะนาปิปามนสุสมทายะพุทโธปิธัมโมปิสังโฆปิพุทโธอุตธัมโมสังกุตพุทโธอัตธัมโมอสังกุตพุทโธล้อมธัมโมล้อมสังโฆล้อม พุทโธหุมธัมโมหุมสังคมสารพัตุวินาศตินะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุชนพี่น้องทั้งหลาย ได้นำวัตถุมงคลมีตะกรุดณสำเร็จมีตะกรุดสาลิกามีวัตถุมงคลที่จากครูบาอาจารย์เอามาพกติดตัว เอาไว้บ้าน ไว้ที่กระเป๋า มีความศรัทธาพระรัตนตรัย มีความศรัทธาบารมีครูบาอาจารย์ มีความศรัทธาในมหาบริษัททุกองค์ ขอให้วัตถุมงคลนี้ขอให้เกิดฤทธิปาฏิหาริย์ ออกจากวันนี้ไปมีแต่ความเจริญ ออกจากวันนี้ไปมีแต่ความสำเร็จ ออกจากวันนี้ไปมีแต่ความร่ำรวย ออกจากวันนี้ไปมีแต่ความสมหวัง ออกจากวันนี้ไปขอศัตรูพ่ายแพ้ ออกจากวันนี้ไปอย่าได้แพ้ทุกอย่าง ออกจากวันนี้ไปขอให้ค้าขายหมานหมาน ขอให้หมานเงิน ขอให้หมานทอง ขอให้หมานจิต ขอให้หมานใจผู้คนทั้งหลาย ขอให้เจ้านายรักใคร่สงสาร ขอให้เพื่อนฝูงเมตตาเป็นมิตร ขอให้ลูกน้อง ขอให้อย่าคดโกง โตโตตาสาสุสหายะ